เธอคงไม่ใจร้ายถ้าไม่สายไปมาคืนดีกันได้ไหม ให้อภัยสักครั้ง ให้อภัยสักครั้ง เธอคงไม่ใจร้ายถ้าไม่สายไปมาคืนดีกันได้ไหม ให้อภัยสักครั้ง ให้อภัยสักครั้ง เธอคงไม่ใจร้ายถ้าไม่สายไปมาคืนดีกันได้ไหม ให้อภัยสักครั้ง ให้อภัยสักครั้ง เธอคงไม่ใจร้ายถ้าไม่สายไปมาคืนดีกันได้ไหม ให้อภัยสักครั้ง ให้อภัยสักครั้ง เธอคงไม่ใจร้ายถ้าไม่สายไป มาคืนดีกันได้ไหม
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของสามแสบนะคะน่ารักนะคะ นี่แหละวันนี้ก็เหมือนน้องไลอันพูดนั่นแหละค่ะ ทุกคนนะคะ ชีวิตไม่แตกต่างกันนะคะ เห็นแล้วชื่นใจนะน่ารักมากเลย วันนี้นะคะมันก็เป็น ตามเวลานะคะ ทุกคนนะคะ เรื่องปัญหาและอุปสรรค แต่ทุกคนก็ก้าวเดินไปข้างหน้าสักวันก็มาอยู่จุดเดียวกันนะคะพ่อพ่อแม่แม่ น่ารักมากๆเลย <laughs> ดูไปยิ้มไปนะคะ เห็นที่มีหมอดูบอกว่านะคะเนาะเดี๋ยวนะคะน้องซันแต่งงานนะคะพี่ฟอร์มแต่งงานน้องไรอันแต่งทีหลังนะคะพ่อพ่อแม่แม่ดูไปยิ้มไปนะคะ
ถ้าไม่สายไป มาคืนดีกันได้ไหม
น่ารักนะคะ
ให้อภัยสักครั้ง ให้อภัยสักครั้ง เธอคงไม่ใจร้ายถ้าไม่สายไปมาคืนดีกันได้ไหม ให้อภัยสักครั้ง
ดูไปยิ้มไปนะคะสงสัยเพลงต้องติดเละแน่ๆเลยนะคะให้ภาพบรรยายเด้อค่ะพ่อพ่อแม่แม่
ให้
ให้ภาพบรรยายความน่ารักนะคะคิดถึงทุกคนเลยนะน่าจะพี่อันจะคิดถึงนะคะถ้าพี่ซันนะคะไปมีครอบครัวนะคะพี่พร้อมไปมีครอบครัวนะคะ แต่น้องไรอันเราไม่รู้วันไหนนะคะพ่อพ่อแม่แม่หนูกำลังตั้งใจทำงาน สร้างฐานะครอบครัวให้กับพ่อพ่อแม่แม่ให้อยู่ดีมีสุขตอนนี้ก็เกินความคาดหมายแล้วพ่อพ่อแม่แม่จ๋านะคะ คลิปนี้อัญญาก็เอาความน่ารักของสามแสบมาให้พ่อพ่อแม่แม่รับชมนะคะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดย่านะคะชอบม่วนเด้อนะคะ ลูกชายทั้งสามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ